แล้วแบงค์แต่ก่อนเขาจะเสียบไว้ตรงนี้ 20 บาท พอดีมาหาเอ๊ะใครเอาแบงค์ตรงนี้ไป อยู่สองแบงค์แบงค์ข้างบนจะอยู่ฝั่งนี้ แบงค์ข้างล่างจะอยู่ตรงนี้เลยเขาเสียบตรงรูนี้
อืม
พอดีเห็นอยู่ตรงนี้ ผมก็เก็บไว้เหมือนเดิม
มันตกลงมาบ่
ครับตกลงมาพอหยิบมาดูขาดครึ่งหนึ่ง
เหรอ
ครับก็เลยเอาเป็นเลขลาว
อืมมันมีตัวเลขอยู่ใช่ไหมพี่ทัศน์
ใช่ มีครับ
อืม
ขาดไปครึ่งหนึ่ง
โอ้มันขาดไปครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่ง
ครับก็คือท่านตัดออก3ตัว
บ่
แต่ถ้าเจอน่าจะถูก3ตัวตัวนี้ เหมือนตึบ
หมดตึบ
งินซุง
มองไม่เห็นบ่
อดกวนขึ้น
ครับ
ข้างหน้าหรือข้างหลัง เอาหมดเลยไม่เห็นสี่ตัวเนี่ย เห็นห้าตัวทั้งหมด
5ตัวก็ศูนย์ไม่ต้องเอาเฉพาะ 4ตัวเลขลาวให้4 ตัว
อ๋อ หกหกเก้า
นี่จะเขียน
6910
มันตรับ
หืม
6913
ไม่
เออใช่อยู่
เออ
ไม่ได้คลี่ดูให้หมด
ไม่ได้ขี้
ไม่ได้คลี่ดู
โอ้
นี่บอกมองไม่เห็น
เบิ้ล 33
นี่เอานี่ดีกว่า
อืม
นี่
นี่ครับท่านผู้ชมมาแล้วครับ
ลาปรารถนา
ลาวปรารถนา
ตำลาวแซ่บๆเนาะ
เดี๋ยวจะเขียนให้
6313 33
เดี๋ยวเขาบอกว่าเลพิทัศน์อะไรเยอะแยะแท้
แซ่บนัวๆไปเลย
เพื่อนบ้านเนาะ
ลาววันที่23 24
23ฮะ
23 24
พรุ่งนี้วันจันทร์
ยิบ จำไม่ได้ละ
24พรุ่งนี้ค่ะ
24พรุ่งนี้
จ้ะ24พรุ่งนี้
24วันจันทร์
24วันจันทร์เนาะ โอ้วงกลมเลย
ดู
วงกลมเลยนะคะ
มาเบิ้ลบอก
เบิ้ลครับลา
เบิ้ลนะคะตำลาวเบิ้ลพิทัศน์นะคะแซ่บๆนะคะ
ตำลาวแซ่บ
6913
อันนี้ถ้าชอบ4ตัวเนาะถ้า4ตัวก็คือแบบนี้ก็ได้
ค่ะ
6933
ๆสาธุสาธุสาธุหลวงปู่เอ้ย
ทำไมคะ
6933
6933
9 2
เอาลองดูเด้อ
จับเนาะ จ้ะ
ลาวคุณทัศน์
แซ่บๆจ้า
เพราะ อันนี้ เราความฝันนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ความฝัน33นี้ก็คือ ฝันเห็น บ้านหมู่บ้านหนึ่งอยู่ในบ้านในหมู่บ้านนั่นแหละเขามีการทำบุญ แล้วก็มีพระมาประมาณ11รูป ครับ11รูปแล้วก็ไปที่บ้านเลขที่หลังนี้คนเยอะก็เลยเอาเลขที่มา33ครับผมจะเขียน1133ก็ยังไงเนาะพอมี13แล้ว
อืม ค่ะ
ก็เลยเอา6933แล้วก็
จ้ะ
13 ประมาณนี้ถ้าไม่ผิดก็ถูก <laughs> อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางเด้อเลขลาว FC
แนวทางนะคะแนวทางตำราพรุ่งนี้นะคะ
บางคนเขาก็บอกผมว่า ไม่ใกล้สักนิดเลิกทำได้แล้วผมไม่เลิกหรอกถ้าลาวเขาไม่หยุดถ้ารัฐบาลเขาไม่หยุดผมไม่เลิกบอกหรอกเลข เพราะที่ได้ถนนมาก็คือการเสี่ยงโชคที่ผมบอกนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ขอบอกไปเรื่อยๆเนาะมีผิดมีถูกให้เป็นแนวทาง
ค่ะ
จ้ะ
ครับแล้วก็
ครับ
FC ดูแล้วก็ต้อง คิดว่าเราจะเอาตัวไหนชอบไหมไม่ชอบถ้าเราไม่ชอบก็ดูไปเฉยๆแต่ถ้าเราชอบเราก็ซื้อตามแต่ถ้าเราไม่ชอบก็จุกุยให้
ผ่าน จ้ะ
แอดมินสักนิดนึงกดถูกใจสักนิดนึงจะได้มีกำลัง
อืม
จ้ะ
ใจมาทำ งานต่อไป
จ้ะ
ครับ ประมาณนี้แหละเลขเราไม่ต้องถ่ายเยอะ
ครับครับ
เพื่อนบ้านเนาะ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณแอดมินทุกๆท่านที่มาถ่ายทำเลขเราวันนี้
ไปเพื่อนบ้านครับพี่ทัศน์ ครับผม ครับผม
ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ FC ได้ดูได้ชมก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยเหมือนกันครับขอบคุณครับสวัสดี
สาธ
สาธุ
ครับสวัสดีครับ
สาธุ
สาธ
ผม
ขอบคุณพี่ทัศน์มากๆนะคะ
ุครับ
อ๋อหลวงปู่ที่ปู่นั่ง
คือเขาขุดสระและ
อ๋อ
ใช่ไหม
เคลียร์แล้ว
อ๋อจอมปลวกตรงนี้คือหลวงปู่นั่งตามภาพนี้เลยใช่ไหมคะพี่ทัศน์
ครับแต่ก่อนจะเป็นจอมปลวกใหญ่แบบนี้หลวงปู่ขุด
อันนี้ข้างหลังนี่จอมปลวกวะเนี่ย
ครับ
นี่ไงหลังจอม
จอมปลวก
โอ
ข้างหลัง้ปู่
ข้างหลัง
เป็น
เป็นจอมปลวก
ปู่เป็นจอมปลวก
จอมปลวกใหญ่แล้วก็เขาขุดสระเขาเคลียร์ออกปุ๊บอันนี้ขึ้นมาใหม่
โอ้ก็คือตอนนี้เลย
อ๋อ
ครับขึ้นมาใหม่แล้วก็มาทำกระท่อมตรงนี้ปุ๊บตอนแรกก็ไปเจนจะเป็น สบวยาคา แล้วก็มันมองข้างบนก็ทะลุซ้ายทะลุขวา ก็ปูให้ทำใหม่ในความฝันก็มีพี่สิริกร
อ๋อ
บริจาคมาก็ทำแต่ตรงนี้ผมไม่ได้แตะต้องสักนิด ผมแตะต้องแค่ตรงนี้
อืม
คือถ้าเราไว้โล่งไม่ได้ก็ต้องปูกระเบื้อง ครับ
จอมปลวกขึ้นมาใหม่นะคะ
อยู่เหมือนเดิม บางคน FC ที่มากระท่อมละสังขารบอกว่าเขายกมาใส่ไม่มีใครยกมาใส่แบบนี้หรอกมันเป็นธรรมชาติ
อืม อืม
ถ้ามากลางคืนพี่จะได้ยินเสียง
อ๋อแสดงว่าเขาทำ แต่ว่ายังมีไม่ใช่เพราะ
ผมกำลังสร้าง
ก็ยังมีอยู่ที่
ว่าเขายังมีอยู่เนี่ย
โปรงเจือเลย
อืมแต่
ก็ขึ้นทุกวันขึ้นทุกวัน
ขึ้นใหม่มีไหมแค่พี่ทัศน์
ขึ้นใหม่ก็มีอยู่ข้างหลัง
อ๋อข้างหลัง
ส่วนมากเขาจะมี
ครับ อันนี้ก็เริ่มติดแล้ว
รูมีนี่ออก
อืมมีขึ้นใหม่มาเรื่อยๆเนาะ
ไหโบราณนี่ก็ไม่มีใครรู้หรอก
บ่
ของเก่า
อืมมีไหโบราณอยู่ตรงนั้นอีก
ครับ แต่คือ
ไหโบราณก็มี
ผมไม่ค่อยอยากบอกเท่าไหร่หรอก
อืม
เพราะทุกอย่างเหมือนบาทบอกปั๊บหายปุ๊บ
อืมอืม
อ๋อ
ก็เลยสิ่งของต่างๆบางทีผมจะปิดบังหมดเลย
อยู่ในนี้หมดแล้วนั่นเนี่ย
ตอนนี้โลกรู้หมดแล้วค่ะพี่
นี่เป็นภาพที่
ครับ ไม่เป็นไรเพราะอยู่ไกลที่นอน
นี่คือปัจจุบัน
นั่น
เนาะ
ไปออก
เอา
ฮะ
นี่นะคะก็จอมปลวกขึ้นมาใหม่เลย
เอา เรา
ได้ยินเสียงนะ
นะคะหลวงปู่สวงท่านก็
เราลองคุยดู
ในภาพตามนี้เลยนะคะแล้วก็จอมปลวกนี้ขึ้นมาใหม่นะท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมเห็นแนวทางตัวเลขนะคะ
ไม่รู้ว่าเสียงอะไรได้ยินกันหมดทุกคน ไม่รู้ว่าเสียงอะไรมันตกลงมา ดวงจันทร์สี
ในจอมปลวกนี้ลองดูกันนิดนึงนะคะแอดมินจะจ้องในกล้องดูนะคะว่าจะมีเลขไหมนะคะ
ที่เราพูดเรื่องนี้พี่ทัศน์ก็เลยออกมาเลยรีบออกมาเลยนะคะ ใช่ก็ยังบอกว่าให้พอ หลวงปู่บอกว่าให้พอแล้ว ค่ะก็เลยวิ่งออกมาเลยนะคะ ที่เราคุยเรื่องหายเมื่อกี้เนาะ ค่ะ ใช่ ลุงบอกว่าหลวงปู่บอกว่าพอแล้วไม่ต้องพูด
นี่นะคะ
เหมือนบาทหายจนทุกวันนี้เลยบาทเก่า ค่ะ มีคนเอาไป
นี่นะคะ ข้างหลังหลวงปู่ก็คือจอมปลวกนะคะท่านผู้ชม ก็ตั้งจิตตั้งใจขอพรหลวงปู่สวงเอานะคะท่านผู้ชม
พี่ทัดจะรู้ดี ค่ะ
ชัดไทยชาแนลครับ
นี่นะคะ